สิบ อาหารเร่งมะเร็งลุกลามที่องค์การอนามัยโลกจัดอาหารกลุ่มนี้เป็นสารก่อมะเร็งเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่ หนึ่ง แฮม สอง โบโลน่า สาม หมูยอ สี่ เบคอน ห้า ไส้กรอก หก ลูกชิ้น เจ็ด ซาลามี่ แปด แหนม เก้า ไส้กรอกอีสาน สิบ กุนเชียง รวมอาหารที่ผ่านกรรมวิธีหลายขั้นตอนการผลิตต่างๆ เป็นอาหารที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย น้อยกว่าอาหารสดใหม่ เพราะมีสารตกค้างสารส่วนเกินที่ร่างกายไม่ต้องการมาก ทำให้เกิดการสะสมก่อให้เกิดโรคความเสื่อมต่างๆตามมา รวมถึงคนที่เป็นซีสต์ภายในและเนื้องอกก็ควรนำวัตถุดิบที่สดใหม่ไร้สารตกค้างมาประกอบอาหารจะปลอดภัยมากกว่าอาหารจังฟู้ด แต่หากว่าเลี่ยงไม่ได้ เป็นคนชอบทานอาหารจังฟู้ดบ่อยๆ เราก็ต้องมีวิธีรับมือกับโรคความเสื่อม ที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็วนั่นคือการหาตัวช่วยเพื่อขับสารตกค้างสารส่วนเกินออกจากร่างกาย ให้ร่างกายมีระบบสมดุลองค์รวมปกติดี ซึ่งแน่นอนว่าร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง โรคก็จะไม่สามารถอยู่ในร่างกายเราได้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี หมามุ้ยภูพานหรือ ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ สอง หมอใหญ่สมุนไพรไทยโบราณยินดีให้คำปรึกษารู้ทันรู้ป้องกันรู้รักษาเข้าใจธรรมชาติของโรค เข้าใจธรรมชาติของร่างกาย เป็นแนวทางที่ปลอดภัยไม่เรื้อรัง